นะครับ และตอนที่ 3 จะเป็นการใช้ไมโครมิเตอร์ เพื่อหา เส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นผม นะครับ ลักษณะการจับ ไมโครมิเตอร์นะครับจะใช้มือซ้าย นะครับเหมือนที่เห็นดังรูปนะครับและสังเกตว่า ขีด ของสเกลหลักและสเกลเวอร์เนียร์ นะครับก็คือขีดแนวกลาง ตรงนี้ นะครับกับเลข0บนสเกลเวอร์เนียร์ ควรจะตรงกัน นะครับ ถ้าไม่ตรงเราก็ต้อง ทำการลบออกนะครับหรือบวกเข้าเพื่อให้ ค่าที่วัดได้มันน่าเชื่อถือนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องมือด้วย นะครับ ทีนี้ เมื่อเราทำการ วัดออกมาแล้ว นะครับ เราก็จะ ได้ สมมติผมได้ตำแหน่งนะครับบนสเกลเวอร์เนียร์ และสเกลหลักดังรูปนี้ นะครับก็คือ สมมติผมซูมเข้าไปดูนะครับ ตำแหน่งที่เราควรจะสังเกตก่อนเลยก็คือ 1นะครับ ขอบของ ขอบตรงนี้ นะครับ ขอบตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำแหน่งใด สเกลหลักนะครับซึ่ง ถ้าเราหมุนออกมาดูเราก็จะพบว่าสเกลหลัก นะครับยังไม่ถึง ครึ่ง มิลลิเมตรนะครับปกติสเกลหลักของไมโครมิเตอร์ก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับหลังจากนั้น เราก็จะมาดูตัวเลข ว่า แนวกลางของสเกลหลักนะครับไปตรงกับตำแหน่งใดบนสเกลเวอร์เนียร์ นะครับซึ่ง จากภาพนะครับก็จะเห็นว่า ตัวเลขที่ใกล้ที่สุดก็คือเลข5นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถอยกลับมาก็จะเป็น4 3 2นะครับดังนั้น เราก็จะพบว่าแนวกลางของสเกลหลักอยู่ระหว่าง เลข2กับเลข3นะครับก็คือเกินเลข2มาแล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะบันทึกตัวเลขนะครับขีดตรงนี้ แต่เช่นเดียวกับเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับก็คือเราจะบันทึกตัวเลข บนสเกลตัวนี้ 2 ตัวก่อนนะครับก็คือ ถ้าเป็น 2 กับ 3 ก็จะบันทึกเป็น 02 หรือ 03 นะครับทีนี้ เราก็จะได้ 02 นะครับก็คือเกิน กว่า 2 มาแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึง 3 ทีนี้ตัวเลขอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่ควรจะบันทึก ก็ใช้การคะเนเอาด้วยสายตานะครับซึ่งสมมุติผม คะเนได้เลข 3 นะครับ ก็จะได้ 0.023 มิลลิเมตรนะครับเป็นความยาว ครั้งแรก เป็นความยาวของการวัดครั้งที่ 1 นะครับ 0.023 นะครับทีนี้การ บันทึกช่องอื่นๆนะครับเช่นเดิมก็คือ ตัวไมโครมิเตอร์นะครับ ความละเอียดของมันเนี่ยก็จะเป็นการแบ่ง 1 มิลลิเมตร ออกเป็น 100 ส่วน นะครับก็คือหมุน 1 รอบเป็น 50 ส่วนหมุน 2 รอบนะครับจะได้สเกลหลัก 1 ช่องก็คือ 1 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้น ความละเอียดของ ไมโครมิเตอร์ก็คือ 0.01 หน่วยเป็นมิลลิเมตร นะครับ 0.01 นะครับก็จะเห็นว่าความละเอียดของไมโครมิเตอร์ ก็จะมากกว่าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ นะครับ ทีนี้เมื่อกี้สเกลหลักผมอ่านได้ 0 สเกลรองผมอ่านได้ 0.2 นะครับ แล้วก็อาจจะเขียนเป็นจุด3ก็ได้นะครับแต่ ตัวเลขนะครับหรือปริมาณที่ควรจะบันทึกให้ถูกต้องที่สุดก็คือช่องนี้นะครับ หน่วยของ ไมโครมิเตอร์เป็นมิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผม ทำการวัดครั้งที่2นะครับได้ ใกล้เคียงเดิม 24 นะครับแล้วก็ ถัดมาเป็น 02.5 นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ 0.024 0.025 นะครับเมื่อทำการหาค่าเฉลี่ย นะครับ ก็กดเครื่องคำนวณเอานะครับบวกกัน3ตัวหารด้วย3ก็จะได้ 0.024 นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทำการ หาค่าเดลต้า D นะครับก็จะได้ ลบ 0.001 นะครับค่านี้เท่าค่าเฉลี่ยพอดี และครั้งที่3ก็จะเท่ากับ 0.001 มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่มีขนาดมากสุด นะครับโดยที่ไม่คำนึงเครื่องหมายก็คือ 0.001 นั่นเองนะครับเราก็จะมาบันทึกเป็นค่าสูงสุด ของเดลต้า D นะครับมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร ทีนี้ เมื่อคำนวณเดลต้า D เปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับค่าเฉลี่ยก็คือเอาเดลต้า D สูงสุดหารด้วย D เฉลี่ยคูณ 100 นะครับเราก็จะได้ 0.001 หารด้วยค่าเฉลี่ยเมื่อกี้ก็คือ 0.024 0.024 คูณด้วย 100 นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคิดออกมาเป็น เปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ 4.16 นะครับ แต่ถ้าเรา ยึดหลักเลขนี้สำคัญนะครับก็คือ 0.001 มี จำนวนตัวนัยสำคัญ 1 ตัวนะครับเพราะฉะนั้น เราก็อาจจะปัดได้ 4% นะครับ ทีนี้พื้นที่หน้าตัดของเส้นผมนะครับ เราก็ น่าจะประมาณได้ว่าเส้นผมของเราเป็นทรงกระบอกนะครับเมื่อตัดออกมา ผิวตัดนั้นก็จะเป็นรูปวงกลมนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่วงกลม เช่นเดิมก็คือ พาย r กำลังสองหรือ พาย d กำลังสอง ส่วน4นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็คำนวณพายส่วน4คูณกับ d ก็คือ ถ้าใช้ 0.024 หน่วยเป็นมิลลิเมตรทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ เมื่อกดเครื่องคำนวณ ออกมานะครับก็จะได้ 4.5 นะครับอย่าลืมว่าพาย เราไม่คิดตัวเลขนี้สำคัญ นะครับเพราะมันไม่ใช่ค่าที่ได้จากการวัดและเลข4เป็นค่าคงที่ ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ได้จากการวัดเพราะฉะนั้นไม่ถือเป็นตัวเลขในสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะ ถือว่า ตำแหน่งเลขนัยสำคัญมี2ตำแหน่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็บันทึกได้เป็น 4.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 หน่วยเป็นมิลลิเมตรยกกำลัง2นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยน หน่วยเป็น ตารางเมตรภายหลังได้ นะครับ ทีนี้ ตัว เดลต้า A เปอร์เซ็นต์นะครับเช่นเดิมก็คือ เราก็จะเอา 2 คูณกับเดลต้า D เปอร์เซ็นต์ซึ่ง หามาแล้วก็คือ 4% นะครับเพราะฉะนั้น 2 เท่าก็จะเป็น 8% นั่นเอง นะครับ และสุดท้ายเดลต้า A นะครับเราทำเช่นเดียวกับตอนที่ 2 ก็คือ เขียน ความสัมพันธ์ระหว่างเดลต้า A เปอร์เซ็นต์กับเดลต้า A ก่อนนะครับและเมื่อคำนวณออกมานะครับ เมื่อย้ายข้างสมการเราก็จะได้ว่าเดลต้า A เท่ากับ A คูณกับเดลต้า A เปอร์เซ็นต์ และหารด้วย 100 นะครับเพราะฉะนั้น A ก็คือ 4.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 หน่วยเป็นมิลลิเมตรกำลัง2นะครับ คูณกับ เดลต้า A เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ 8% หารด้วย 100 นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะได้ 3.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ตารางมิลลิเมตร นะครับ ก็จะเสร็จการทดลองตอนที่3นะครับส่วนหน้า สรุปผลการทดลองนะครับก็เอา ค่า L เฉลี่ยมาใส่ช่องนี้นะครับและ ช่องนี้ก็จะเป็น delta L นะครับสูงสุดที่เลือกมานะครับ หน่วยก็จะเป็นเซนติเมตร นะครับตอนที่2เราวัดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในท่อแล้วคำนวณหาปริมาตรภายในนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็น V ที่เราคำนวณได้มานะครับและช่องนี้ก็จะเป็น delta V นะครับหน่วย ก็จะเป็นถ้าเราคำนวณด้วยเซนติเมตรก็จะเป็นเซนติเมตรยกกำลัง3นะครับและในตอนที่3นะครับตัวเลขเมื่อกี้ เราคำนวณ A ได้ 4.5 คูณ 10กำลังลบ4นะครับ และ delta A คือ 3.6 คูณ 10ลบ5หรือ 0.36 คูณ 10กำลังลบ4นั่นเองนะครับหน่วยก็จะเป็น ตาราง มิลลิเมตร นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปผลการทดลองก็คือเอาตัวเลข ที่คำนวณได้นะครับ มาสรุป ในหัวข้อเดียวนะครับส่วนวิเคราะห์ผลการทดลองก็เป็นการ อภิปรายว่าการทดลองที่ทำนะครับหรือการวัดที่เกิดขึ้น มีความน่าเชื่อถือ นะครับหรือความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นนั้นนะครับสาเหตุน่าจะเกิดขึ้นมาจากอะไร นะครับ ส่วนตัวอย่างการคำนวณนะครับก็ นำ การคำนวณนะครับเพียงครั้งเดียวนะครับ เขียนแสดงวิธี นะครับลงใน กระดาษรายงาน นะครับลงในกระดาษบันทึกผล นะครับนั่นเอง นะครับก็ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการทดลองที่1นะครับของวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์พื้นฐานนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม